เธอมาเพื่อถามอย่างห่วงใยมากมาย ถามฉันว่าฉันอยู่ได้ไหมถ้าเธอไป มีใครอีกคนอยู่รอเธอตรงนั้น เธอเกรงใจเขาไม่อยากให้เขารอนาน หากสงสัยว่าฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า ก็อยากจะถามสักคำตอบมาได้ไหมจะฟัง แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไปจะตามใจฉันหรือเธอ ฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉัน ไม่ให้ไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอถามมาจะตอบอย่างไรได้ว่าเธอก็ไม่มีทางให้เลือกเลย สิ่งที่เธอถามกัน รู้ไว้เรื่องนั้นมันไม่เห็นสำคัญ มีเพียงเรื่องเดียวอยากให้เธอช่วยฉัน ให้ช่วยบอกลาและรีบไปตามทาง หากสงสัยว่าฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า ก็อยากจะถามสักคำตอบมาได้ไหมจะฟัง แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไปจะตามใจฉันหรือเธอ ฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉัน ไม่ให้ไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอถามมาจะตอบอย่างไรได้เธอก็ไม่มีทางให้เลือกเลย เลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไปจะตามใจฉันหรือเธอ ฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉัน ไม่ไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอถามมาจะตอบอย่างไรได้ว่าเธอก็ไม่มีทางให้เลือกเลย